ค่ะ อันนี้ร้านแม่บังออนไส้กรอกอีสานเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แม่นหม่ำแม่นบ่จ้าเนี่ย
อันนี้หม่ำหมูจ้าไส้กรอกหมูไส้กรอก
อ๋อ อันนี้หม่ำหมู อุ้ยพ่อแม่พี่น้องตาแซ่บแท้ตาแซ่บแท้หม่ำหมูเด้อหม่ำหมูหม่ำหมูจ้า อันนี้คือไส้กรอกหมูขายจั่งใดล่ะจ้าเนี่ย
กล่องละ10 บาทจ้า
กรอกละ10 บาทคือกันเหมือนเลยแต่หม่ำกะ10
จ้าอันนี้ค่อย15 บาท
อ๋อ โอ้ย10 บาทบ่แพงเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่แพงบ่แพงนะ เนี่ย หม่ำหมู10 บาท อันนี้ไส้กรอกหมูก็10 บาทพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ อันนี้มาเมืองอันนี้มาเมือง อันนี้เป็น เนื้อแดดเดียวค่ะ เนื้อแดดเดียวเด้อขีดละ50 บาท เนื้อแดดเดียวขีดละ50 บาท อันนี้เป็นเอ็นเนื้อทอด เอ็นเนื้อทอด ขีดละ30ค่ะ อันนี้หมูแดด หมูแดด ขีดละ40 บาท40 บาทค่ะ
ยกเข่าให้มันนั่นน่ะ
ส้มงัวส้มงัว20ส้มหมู20พ่อแม่พี่น้อง
ไปเอาน้ำตัวทั้งคนไปซื้อ20เท่าไหร่
อันส้มหมูนี่ส้มไปจ้าแม่ค้า
ค่ะเปรี้ยวพอดีกินแล้วค่ะคุณแม่
จ้ะอัน
ห่อละ20 บาทจ้ะ
เอาเปิดให้แม่ดูแม่สิซิมเบิ่งค่ะ
ของห่อเขาน้ำมัน บ่จ้ะ
อันนี้หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้ใส่หมูเด้อพ่อแม่พี่น้อง20 บาท อันนี้ส้มหมูส้มหมูพ่อแม่พี่น้องส้มกินได้เออส้มกินได้เลยพ่อแม่พี่น้องส้มกินได้
อืม
แซ่บเลยพ่อแม่พี่น้องแซ่บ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 หลายแซ่บแซ่บ
อืม
นี่หมูแดดพ่อแม่พี่น้องตาแซ่บตาแซ่บ
แม่นไปซื้อไก่อยู่นี่
อืม
ไปซื้อไก่บักอ้วนอยู่
นะคะฝากนะ
ค่ะ แซ่บบ่ค่ะคุณแม่
แซ่บแซ่บ แซ่บหลายอันนี้เจ้าของร้านเด้อค่ะเนี่ย เอาฝากบอก
ค่ะ อาหารอีสานแม่บังออนค่ะ มีไส้กรอก มีเนื้อแห้ง มีส้มหมูส้มวัวค่ะ แล้วก็เป็นหมก ลาวๆอีสานเฮานี่แหละค่ะ หมกหน่อไม้หมกเครื่องในหมกปลา ค่ะ คันอยากกินอร่อยอร่อยก็สิมาโต้รุ่งเด้อค่ะเด้อโต้รุ่งมหาสารคามค่ะหน้าเทศบาลเมืองมหาสารคามเรานี่แหละค่ะ
ค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะ